สังเกตไหมเราเรียนอกุศลสังหะ แล้วต่อไปก็มิสกาสังหะ จะไปเรียนผสมกันระหว่างกุศลอกุศล กุศลอกุศลที่มันอยู่ในหมวดเดียวกันน่ะ แล้วจะให้รู้ว่ามันมีมัน ถ้ารู้กุศลแล้วต้องรู้อกุศลรู้อกุศลแล้วต้องรู้กุศลใช่ไหม ต้องรู้ แล้วหนักเข้าหนักเข้าก็ไปศึกษาเรื่องโพธิปักขิยะสังหะคือศึกษาทางออก หนึ่งอัสสาทะสองอาทีนวะแล้วก็ไปศึกษาเรื่องนิสรณะ ไปหาทางออกว่าเราจะออกจากมันยังไง มันเป็นแบบนี้นะการเรียนในหมวดนี้ พอเรารู้ทางออกเบ็ดเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเห็นสติปัฏฐานสมปัฏฐานเบ็ดเสร็จปุ๊บว่าไปศึกษาทั้งหมดเลย ศึกษาทั้งสัพพะทั้งหมดเลยนะขันธ์อายตนะธาตุทั้งหมดเลยเพื่อจะได้รู้อารมณ์ของ กรรมฐาน ที่เราจะต้องเข้าไปรอบรู้เข้าไปวิจัยแยกแยะ จะได้พ้นจากกองทุกข์เสียทีอยู่นี่เป็นแบบนั้น เนี่ยมันเป็นแบบนี้กระบวนการการศึกษาธรรมะเนี่ยเขาจัดไว้ดีมากกระบวนการในตัวสมุจยสังหะเข้าใจยัง ในเราจบอกุศลปุ๊บไปเรียนมิสกะไอ้ส่วนผสมเลยระหว่างกุศลอกุศลเนี่ยต้องรู้ทั้งกุศลอกุศล นี่เป็นต้นแต่แนะนิดหนึ่ง เวลาศึกษาเรื่องอกุศลแล้วห้ามมองมันเยอะ บางคนจ้องจะไปดูโลภะจะไปดูโทสะจะดูโมหะเนี่ย ให้ดูแค่ชำเลืองแล้วให้ออกให้เร็ว แล้วให้ไปดูกุศลแทนถ้าท่านทั้งหลายไปดูโลภะโทสะโมหะไปดูอกุศลจมสักพักหนึ่งท่านจะหน้าดำทั้งวัน ฉะนั้นเรื่องไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเวลาใครจะมาคุยเรื่องให้ไม่ดีทั้งหลายเบ็ดเสร็จเนี่ยท่านต้องเบรก เดี๋ยวขอหายใจก่อน ต้องไปเจริญกุศล ท่าน คนบางคนเนี่ยสังเกตดูที่ คนที่เป็นผู้นำ ระดับสูงๆทั้งหลายเนี่ยหน้าเครียดหมดเลย โดยมากจะรับแต่เรื่องที่ไม่ดี เช่นเจ้าวาด ไอ้พวกเจ้าวาดเนี่ยมักจะรับแต่เรื่องไม่ดี มีแต่คนมาหาตอนนี้มาก็เนี่ยมีมาฟ้องบ้าง แล้วก็มาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมด เข้าใจคำว่ากระโถนไหม กระโถนท้องพระโรงไหม เจ้าวาดคือกระโถน แล้วมีใครเขาเอาทองคำใส่ในกระโถนไหม มีไหมไม่มี มีแต่ของโสโครกของสกปรกทั้งนั้นแล้วก็ใส่กระโถน โดยมากคนนี้ จะรับแต่เรื่องที่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีค่อนข้างเยอะ แล้วทีนี้หน้าดำพวกนี้พอเป็นนั้นแล้วหน้าดำ เชิญ อ๋อมีคนถามมา
อ๋อ
เชิญ
เป็นคำถามจากผมเองครับอาจารย์ ขอโอกาสนะครับ ผมสงสัยว่าเวลาเราแง้มไปดูกิเลสอย่างเงี้ยครับ วัตถุประสงค์ของการเข้าไปดูของเราเราต้องกำหนดว่ายังไงครับ
อ๋อ
อาจารย์
ถามได้ดีเดี๋ยวจะบอกวิธีนี้ เวลาภาคปฏิบัติในเรื่องของนามกรรมฐานเนี่ย กรรมฐานที่เป็นนามธรรม <coughs> ในนามธรรมมันจะมีไหมจิตที่มีราคะก็รู้ชัดว่าจิตที่มีราคะจิตที่ปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตที่ปราศจากราคะจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะจิตปราศจากโทสะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันจะคู่กันอย่างนี้ ฉะนั้นเวลามิสกะสังคหะทั้งหลายเหล่านี้ เราก็ไปศึกษาในตัวสติปัฏฐานก็คือในหมวดจิตตานุปัสสนา อันเดียวกัน อันเดียวกันเลย แต่ไปศึกษาเรื่องนามกรรมฐานเนี่ยทีนี้เวลาชำเลืองคืออย่างนี้เราไม่รู้จักโลภะ เลย แต่เรารู้อีกทีมันเกิดแล้ว เราไม่รู้จักโทสะ ว่าโทสะมันเกิดยังไงวิธีการสังเกตโทสะ ตอนนี้เลยนะ ท่านทั้งหลายที่ไม่ชอบใคร ลองช่วยคิดถึงคนนั้นดูดิ ที่ไม่ชอบมากๆเลยนะ ลองน้อมคิดดูดิ เห็นหน้าคนนั้นน่ะ แล้วก็ เวลาคิดถึงหน้าคนที่เราไม่ชอบปุ๊บ มันจะโกรธขึ้นมาทันทีเลย นะไอตัวมนสิการตัวหน่วงตัวนึก ตัวน้อมจิตไป ใส่ใจไปอาการใส่ใจถึงหน้าคนที่เราไม่ชอบ แล้วให้ไปถ้ามันรู้สึกเฉยๆก็นึกถึงพฤติกรรมที่เขาไม่ดีกับเรา พอนึกถึงพฤติกรรมที่เขาไม่ดีกับเราปุ๊บอะไรตามมา โทสะจะเกิด บางทีน้อยใจบางทีโกรธบางทีอาการเนี่ยอาการแบบเนี้ย เขาให้มนสิการแค่แป๊บเดียวพอจะได้รู้ว่าอ๋อ ไอ้ การคิดแบบนี้โทสะมันเกิด มันมาจากอะไรเนี่ยมันมาจากอโยนิโส ฉะนั้น วิธีจะละ โทสะเขาจึงไม่ไปละที่โทสะเขาจึงไม่ให้อาหารของโทสะ ฉะนั้นถ้าเปลี่ยนนะ ถ้าเปลี่ยนโยนิโสเปลี่ยนอโยนิโสเป็นโยนิโส เปลี่ยนว่า เราจะประทุษร้ายเขาทำไม เขาคือเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายนะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าให้เรารักเขา เท่ากับรักตัวเองไง เราจะคิดเบียดเบียนคิดประทุษร้ายเขาไปทำไม เราจะต่อบาปกรรมไปทำไม ทำไมเรารักเขาไม่ลง พอมนสิการอย่างนี้ให้เหตุปัจจัยอย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บตัวโยนิโสเกิดขึ้นมาปุ๊บ ลองคิดใหม่ที่ อ้าวคิดใหม่ไม่ได้เรื่องแล้วงานนี้ ก็ทำ อารมณ์นั้นต้องตัดไปก่อน <coughs> แต่ให้พึงรู้เถิดเนี่ย ถ้าเรามนสิการ ใส่ใจว่างามว่าดีว่าเลิศโลภะจะเกิด ถ้ามนสิการถึงคนคนนี้ว่าเราตำหนิเราประทุษร้ายเราโทสะจะเกิด ถ้ามนสิการบอกว่า ไอ้บุญบาปมันมีจริงหรือไม่วิจิกิจฉาจะเกิดเงี้ย ไอ้ตัวมนสิการแบบนี้เขาให้ดูแค่นิดเดียว เพราะถ้าบาปเกิดนิดเดียวมันก็มีโทษแต่ถ้าเราไม่สังเกตเลยเราจะไม่รู้ ไม่สังเกตเลยจะไม่รู้ เขาอุปมาอย่างนี้ ทำไมเราไปใส่ใจ การใส่ใจที่ตัว อารมณ์ อารมณ์ใดเป็นที่ตั้งของโทสะอารมณ์ใดเป็นที่ตั้งของโลภะอารมณ์ใดเป็นที่ตั้งของโมหะเราไปนึกถึงอารมณ์นั้นใส่ใจอารมณ์นั้นปุ๊บโลภะโทสะโมหะมันจะเกิดมันเห็นสองตัวเลยเนี่ย เห็นตัว มนสิการก็เห็นตัวกิเลส เขาบอกว่าทฤษฎี เหมือนกับ อาบน้ำให้อาจารย์ เรานิมนต์อาจารย์ให้ไปนั่งที่เอาโต๊ะไปตั้งไว้ที่ต้นมะม่วง เราก็ ให้อาจารย์มานั่งที่ต้นมะม่วงแล้วเราก็ไปตักน้ำมา อาบน้ำให้อาจารย์ การอาบน้ำให้อาจารย์เลยได้สองอย่างหนึ่งได้อาบน้ำดูแลครูบาอาจารย์ด้วยสองได้รดน้ำต้นมะม่วงไปด้วย นี่เหมือนกัน วิธีการที่เราจะดู อกุศลเนี่ย ได้ดูจิตทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ไปดูอกุศลอย่างเดียวไปดูไอ้ตัวมนสิการเนี่ย ต้องให้เห็นตัวมนสิการเพราะมนสิการผิดนี่แหละโลภะจึงเกิดเพราะใส่ใจผิดนี่แหละโทสะจึงเกิดโมหะจึงเกิดนี่เป็นต้น นั่นก็เลยเห็นสองอย่างว่าอ๋อต่อไปมันจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่อยู่ๆมันเกิดเอง เพราะการที่เราไปให้เหตุปัจจัยผิดแท้ๆมันถึงเกิด มันถึงเจริญขึ้น วิธีสกัดก็คืออย่าให้อาหารมัน อย่าให้อาหารมัน เข้าใจยังตัวเนี้ยงั้นไปดูเหตุใกล้ให้ชัด เหตุใกล้คืออโยนิโส กิเลสทุกตัวเนี่ยเหตุใกล้คือความไม่ฉลาดคิด อย่างนี้เป็นต้นพอมองเห็นนี่ยัง เอาละ น้อมกุศล อุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง อยู่ในช่วงวัยทุกข์ของคนไทยอุทิศส่วนกุศลถวายพระองค์ ให้ มีความสุขในคติภพที่พระองค์เข้าถึง แล้วก็ ถวายกำลังใจแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์ซึ่งช่วงนี้เกิดมหันตภัย คืออุทกภัยร้ายแรงพระองค์ก็ เป็นทุกข์ เดือดร้อนก็นอนไม่หลับใช่ไหม เนี่ยเป็นเรื่องปกติของผู้นำก็ต้องสั่งการต้องอะไรเยอะแยะหมด พวกเราทั้งหลายก็น้อมกุศล ถวายเป็นกำลังใจให้พระองค์มี ทานบารมีศีลบารมีเป็นต้นจนถึงเบกขาบารมี ให้แผ่บารมีเหล่านั้นเข้าไปเพื่อเกื้อหนุน อนาประชาราษฎร์ที่ประสบความทุกข์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์โดยเร็วพลัน เราท่านทั้งหลายเป็น คนไทยก็น้อมกุศลเหล่านี้ อยากให้พระองค์มีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็ง มีความสุขกายสุขใจปลอดภัยเบิกบานเป็นสุขพ้นทุกข์ แล้วก็น้อมถึงคณะสงฆ์มีสมเด็จพระสังฆราชเป็นต้น ตอนนี้ก็พระองค์ก็ต้องเป็นทุกข์ วัดวารามต่างๆในภาคใต้ก็ถูกน้ำท่วม พระภิกษุสามเณรก็เดือดร้อน ตลอดถึงพุทธบริษัทหรือญาติโยมทั่วๆไปเดือดร้อน นี่คณะสงฆ์ก็นำพา ช่วยเหลือตั้งกองทุนกันเนี่ยส่งอาหาร ข้าวปลาอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคไปช่วยซึ่งกัน นั้นก็เป็นกำลังใจแก่คณะสงฆ์ มีสมเด็จสังฆราชเป็นต้นให้พระองค์สุขกายสุขใจปลอดภัยเบิกบานเป็นสุขพ้นทุกข์เป็นต้น และในช่วงนี้ก็ ใกล้จะถึงครบ100 วัน พระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าวาด เราจะทำบุญอุทิศถวาย หลวงพ่อก็ครบ100 วันก็วันที่29เลี้ยงเพลนิมนต์พระมา100 รูป แล้วก็ทำบุญอุทิศถวาย ให้สวด ธรรมนิยามมาสวด <coughs> จากนั้นก็น้อมขอให้หลวงพ่อ สุขกายสุขใจปลอดภัยในคติภพ ที่เข้าถึงเป็นต้น แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกัน สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี
สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว
ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด
สาธุสาธุ อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถ ขอเราท่านทั้งหลายกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันอีกครั้ง กราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้าง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตระสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้